สวัสดีครับ วันนี้พบกับวิน Challenger นะครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทาง K-Hobby ที่ได้ส่งเจ้าตัวนี้มาให้เราได้ทดสอบและลองรีวิว และลองเอาไปลงสนามจริงกันนะครับผม วันนี้เนาะเราจะมาก็คือเป็นการวิจัยเจ้าตัวปืนตัวนี้ Glock Taran สามสิบสี่ EMG ผลิตจาก Made in China เป็นไง ผลิตจาก China ของจีน อย่าไปตำหนิเขาเยอะนะของจีนเนี่ยของดีนะเว้ย ไม่ใช่ไม่ดีนะ เบื้องต้นเลยเราก็ลื้อเลย แกะทุกชิ้นส่วน แกะให้หมดทุกอย่างเลย ก็ไม่เชิงแบบหมดละเอียดอะแต่จะหมดแบบเออหมดเปลือกอะให้เห็นว่ามันคือจุดนี้จุดนี้นี้ เริ่มที่ส่วนชุดสไลด์ก่อน ในภาพชุดสไลด์เนี่ยผมก็จะแกะออกมาเลย เป็นท่อนอก เป็นชุดสไลด์ เป็นศูนย์หลัง เป็น guide rod แล้วก็พวกสปริง guide rod ออกมา พูดพูดกันแบบเนื้องานตรงๆอะเนื้องานดีดีมาก ดีมากเลยใช้ว่าดีมาก สามารถเอาไปใช้กับมารุอิได้ อันนี้ชี้โพงชี้โพงเลยชี้ชี้โพงเลย ใช้กับเบลได้ ใช้กับอะไรก็ได้ที่มันเป็น pattern มารุอิรวมไปถึง ดับเบิลยู อี ก็ใส่ได้ ส่วนท่อนอกเขาเนี่ย อารมณ์คล้ายๆของเบล ดับเบิลยู อี Army เหมือนกันเลย แต่วัสดุดีกว่า แข็งกว่าทนกว่า อันนี้ the best เลยทั้งท่อทั้งอีเนี่ยซื้อไปเนี่ยไปใส่กับมารุอิได้เลยใส่ได้เลย ที่ผมสังเกตเห็นตรง guide rod อะเนาะทีเนี้ยอีตรง guide rod เนี่ยมันจะมีสปริงอยู่สองเส้นไอเส้นที่มัน stroke stroke สั้นอะอันเนี้ยจะเป็นเส้นแข็ง ส่วนอีเส้น stroke ยาวเนี่ยจะเป็นเส้นอ่อน เวลาขึ้นลำเนี่ยมันจะขึ้นง่ายมากเลย อารมณ์แบบว่า สะบัดสะบัดก็ไปอ่ะทำไมผมถึงบอกว่าสะบัดก็ไป ผมจะกระชากมันก็ขึ้นแล้วอ่ะเนี่ย แค่กระชากก็ขึ้นแล้วอ่ะอารมณ์คือมันเบามากเขาทำออกมาเพื่ออให้สมจริง สมจริงในกรณีว่าเวลายิงอ่ะเวลาจังหวะเบาเจอสปริงสั้นมันมันเหมือนคนยิงเก้ามมต้มต้มมันมันจะสะบัดปุ้มปุ้มปุ้มมันมันทำออกมาเพื่อสมจริง แต่ข้อเสียที่การทำแบบนี้ผมบอกเลยว่าเมื่อมันกระแทกมากๆมันจะทำให้อีรางหน้าตัวนี้มันแตกได้ แต่วิธีแก้ไขอ่ะไม่มีปัญหาคุณก็อ่านี่ผมชี้โพรงกระรอกให้คุณแล้ว ไปซื้อสปริงเส้นหน้าตัวนี้เอาของกาเตอร์ก็ได้ หรือกัน modify ก็ได้สักร้อยสี่สิบแต่แต่ใช้แต่ใช้ก็น่าจะใช้ร้อยสามสิบกำลังดี มันจะทำให้รักษาช่วง stroke เนี้ยแล้วไม่ทำให้เกิดการกระแทก มันจะช่วยรักษาตรงนี้อ่านี่ผมชี้โพรงกระรอกให้ฟังเลย ถัดมาศูนย์หลังก็โอเคเลยทำไมถึงผมถึงบอกว่าโอเคโอเคก็เพราะว่าเจ้าศูนย์หลังเนี่ยถ้าเกิดคุณซื้อโตเกียวมารุอิมา มันก็จะได้เป็นพลาสติกกากๆแหมผมก็ไม่กล้าพูดนะว่าปืนมารุอิเขากากแต่ต้องบอกว่ามันเป็นพลาสติกแหละอารมณ์คือมันเป็นพลาสติกเวลาคุณไขคุณอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสหวานยิงยิงยิงมีโอกาสกระเด็นได้ซึ่งอันนี้เขาให้เป็นศูนย์ศูนย์อลูมิเนียมมาเลยก็คือเขาเรียกว่าศูนย์โลหะแล้วกันเป็นโลหะแข็งแข็งคงทนชุดเรือน hop เรือน hop เนี่ยผมจะแกะออกมาให้ดูทั้งหมดเลยคุณจะเห็น ท่อสีดำๆนั่นนะคือท่อเหล็กนะท่อ steel เลยเป็นท่อเหล็กคุณฟังไม่ผิดมันคือท่อเหล็กเอาแม่เหล็กดูดติดสเปคน่าจะเป็นสเปคโตเกียวมารุอิท่อนะเพราะว่าผมดูจากเขี้ยวตรงที่ใส่ตรงยาง hop น่ะมันเป็นเขี้ยวที่เหมือนไม่ใช่เหมือนอะเออมารุอิเลยในส่วนของความยาวของเขาเนี่ยน่าจะอยู่หนึ่งร้อยสิบแปด หนึ่งหนึ่งแปดมิลเพราะผมลองเอาไม้บรรทัดวัดและในส่วนของยาง hop ยาง hop เป็นยาง hop แบบเขี้ยวใช้คำพูดยังไงดีเดี๋ยวจะแปะ
ห่างไหมมันห่างไหม
เออเออเออฟันห่างเดี๋ยวมีรูปเดี๋ยวเดี๋ยวมีรูปยาง hop แปะให้ดูก็คุณก็สังเกตดูแล้วกันถ่างถ่างรูปดูแล้วเนาะอ่ามันก็จะเป็นเขี้ยวนั่นแหละยาง hop กับท่อที่เขาให้มาคือดีถ้าเทียบกับเดิมๆมารุอิใช้คำว่ามีอารมณ์ที่แตกต่างกันความความแม่นยำเนี่ยมันอาจจะสู้ไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำไมผมผมถึงบอกสู้ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเนื่องจากว่าท่อเขายาวในการยิงออกไปเนี่ยอีเจ้ายาง hop ตัวเนี้ยมันจับลูกให้ตรงมันไม่ได้จับลูกให้ปัดความแม่นยำเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป๊ะในหัวเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นอารมณ์ที่เรียกว่ายิงแล้วลูกมันพุ่งตรงผมมองว่าเป็นเป็นอะไรที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการความเที่ยงตรงแต่ถ้าจะเอาแบบแม่นแบบจับวางคุณต้องไปซื้อยาง hop ใหม่ท่อรีดใหม่แต่ยาง hop เดิมท่อรีดเดิมตอบโจทย์อยู่ตอบโจทย์ในเรื่องของความตรงถ้าคุณยิงคุณอาจจะต้องเผื่อแค่นั้นเองการเล็งของคุณคุณเล็งเผื่อแล้วมันตรงตรงชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวเรือน hop เนี่ยผมมองว่าเป็นข้อดีของเขาอย่างหนึ่งเรือน hop ตัวนี้มันสามารถใช้กับมารุอิก็ได้นะแต่เรือน hop ของเขาเนี่ยข้อดีของเขาคือมันมีบ่าที่มันรองรอง guide rod ไว้ทำให้ guide rod ไม่เคลื่อนที่ผิดผิดที่ผิดทางเวลาเรายิง ไอ้เจ้าเรือน hop ตัวนี้มันล็อกไว้มันทำให้การยิงทุกครั้งมันจะ สปริงจะอยู่กับที่ตลอด อ่านี่คือข้อดีของเขาส่วนถัดมาจะเป็นในเรื่องของห้องสูบห้องสูบของเขาเนี่ยสามารถยกเอาของโตเกียวมาริใส่ได้เลยแต่ผมบอกไว้ก่อนว่ามันอาจจะใส่ไม่ได้เป๊ะๆคุณอาจจะต้องเอาของมารุอิมาตะไบตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยเพื่อที่จะยัดลงไปแต่ใส่มันใส่ได้รวมไปถึงลูกสูบของเขาก็ใส่ได้โครงสูบลูกสูบสปริงแล้วก็เป็นตัวเพจปิดปิดตรงนี้ซึ่งอีเพจปิดตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าถ้าคุณเอาของค่ายอื่นอะไรอื่นมาใส่ไม่ได้ต้องใช้ของเขาเท่านั้นโครงสูบเขากับอีตัวนี้มันทำมาคู่กันเว้นแต่ว่าคุณจะเปลี่ยนทั้งชุดคุณก็ต้องไปซื้อหรือเอาของมารุอิทั้งชุดมาใส่แทนหมายถึงตัวโครงสูบนะส่วนอะไรอื่นๆในโครงสูบใช้ได้กันได้หมดทุกอย่างลูกสูบเป็นลูกสูบใสผมมองว่าข้อดีของลูกสูบใสคือคุณจะเห็นมิติข้างในทุกอย่างรวมไปถึงคุณจะรู้ด้วยว่าจุดไหนที่มีปัญหาคุณสามารถเช็คลูกสูบได้เลยเบื้องต้นว่าสปริงคาไหมบล็อกวาล์วหักหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นข้อดีของลูกสูบตัวนี้ลูกสูบเนี่ยโดยที่ไอ้เจ้าลูกสูบตัวเนี้ยคุณจะเห็นว่ามี พลิกแพลงนิดหน่อย โดยลูกสูบของ EMG เนี่ยมีน็อตล็อกถึง สอง ตัวน็อตตัวเนี้ยล็อกบล็อกวาล์วไว้ สอง ตัว ซึ่งมีความแข็งแรงเที่ยงตรง แล้วก็ทำให้บล็อกวาล์วไม่ขยับ เอาเป็นว่ามันเป็นข้อดีอ่ะมันหนาแน่นมันฟิตมันโอเคกว่าเดิมอ่ะแต่ถ้าถามว่าเกิดลูกสูบอีตัวเนี้ยพังเนี่ยสามารถซื้อลูกสูบตัวอื่นที่เป็น pattern มารุอิมาใส่ไหมได้ครับผมสามารถเอามาใส่ได้ก็ตอบโจทย์หรือของแต่งก็เอามาใส่ได้ที่เป็นฟอร์มารุอินะแล้วก็รูปโครงสูบถ้าเอามาเทียบกันอ่ะมันเหมือนกันเลย แต่แค่ว่าของโตเกียวมารุอิอ่ะมันจะไม่สามารถถอดเพจได้ มันจะเป็นเพจติดกับโครงสูบเลย แต่สามารถใส่ได้คุณต้องตะไบตกแต่งนิดนึง เพื่อที่จะยัดลงไปในสไลด์ของคุณ ชุดรางหน้า ตรงรางหน้าผมแกะออกมาแล้วรางหน้าตัวล็อกไกแล้วก็พวกสปริงชุดอะไรต่างๆ สิ่งที่เขาให้มาเนี่ยผมค่อนข้างโอเคอยู่จุดหนึ่งตัวกดสไลด์ตัวเนี้ยครับเขาให้มาเป็น steel เลยนะเอาแม่เหล็กดูดติดเลย ซึ่งก็โอเคเลยแหละ มันไม่ได้ให้อลอยก็แก๊กมา ถ้าเกิดอีเจ้าตัวเนี้ยมันไม่ไม่ล็อกหรือว่ามันไม่คงที่อ่ะ มันจะทำให้ปืนคุณอ่ะยิงแล้วมีความแม่นยำคลาดเคลื่อน เพราะเนื่องจากว่ามันกระแทกบ่อยอลอยอะเนาะ มันก็จะมีการงอผิดรูป ซึ่งตรงเนี้ยเขาให้มาโอเคเลย แต่ให้เป็น steel มาตอบโจทย์แล้ว เราก็นึกว่ามันเป็นมันเป็นแค่ frame แบบเออ frame สวยๆใช่ไหมแต่จริงๆไม่ใช่ครับ เขาใส่ใจรายละเอียดมาก คุณจะเห็นว่าเขาให้เนี่ยให้เป็นสแตนเลสมาด้วยนะ เกลียวสแตนเลส อารมณ์คล้ายๆของ Guarder เหมือนคุณซื้อปืนกระบอกเนี้ยแล้วได้ frame Guarder แบบแต่งมาสวยๆเลย เพราะไอ้ frame Guarder มันก็จะให้ตัวเกลียวแบบเนี้ยมาเหมือนกัน ข้อดีอีกจุดหนึ่งของ frame ตัวเนี้ยนะ มันสามารถที่จะทำปืนกระบอกเนี้ยให้เป็น Gen สี่ ได้ สมมุติว่าคุณมีสไลด์ for โตเกียวมารุอิที่เป็น Gen สี่ คุณเอามาใส่เนี่ยใส่ได้นะ คุณจะเห็นตรงนี้ อันนี้นี้นี่ผมผมให้เห็นภาพเลย เขาเรียกว่าตัวหนอน สอง ตัวเล็กๆ เมื่อคุณไขออกมาไขออกมา คุณจะเอาคางตรงเนี้ยยกปุ๊บออกมา แล้วคุณเอาสไลด์ Gen สี่ ที่เป็นคางเต็มมาใส่ตอบโจทย์เลย คุณก็จะได้ปืนแล้วใส่กับสไลด์ Gen สี่ แม่งสุดยอดนะ แม่งสวยเลย อารมณ์ว่า หนึ่ง frame เนี่ยคุณสามารถเล่น Gen สาม ก็ได้ Gen สี่ ก็ได้ อยากจะเสนอมากเลย ปืนราคาแบบเนี้ย แล้วเขาให้ของแบบเนี้ยมา ค่อนข้างตอบโจทย์มากอะเล่นทนๆ เล่นอึดๆ เลยนะ ซึ่งเขาให้มาเนี่ย เขาจะให้พวกเซีย hammer เซียตัวตอกวาล์วตัว cut off สปริง ตัว hammer ที่มันที่มันฟาดโป๊ะโป๊ะโป๊ะไปตรงเนี้ยเนาะ ซึ่งให้มาเป็นแบบ zero hammer ด้วยนะคำว่า zero hammer คือไม่ได้เป็นลูกกลิ้ง แต่จะเป็นตัวผลักไอ้ตัวแบบเนี้ยมันไม่ทำให้ไอ้เจ้าชุดโครงสูบเนี่ยเสียหายเยอะ มันเป็นการผลัก มันไม่ได้เป็นการตี ทีนี้เดี๋ยวจะมีคลิป เดี๋ยวจะแปะคลิปไว้ให้ว่าไอ้เจ้าเซียพวกเนี้ยมันเป็น steel จริงไหม เดี๋ยวจะหาว่าขี้โม้
ซึ่งค่อนข้างตอบโจทย์กับผู้เล่นมากเลย นี่ นี่ hammer อุ้ย อืม อืม แม้แต่อีตัวนี้ก็ยังดูด อืม เอาไว้ชัดเจน ตัวเซียล็อก hammer อ่า เซียล็อก hammer ก็ดูด
ไกปืนนะครับผมทีเนี้ยไอ้เจ้าไกปืนตัวเนี้ยมันต้องทำอะไรได้มากกว่านั้นว่ะปรากฏว่าเจ้าไกปืนตัวเนี้ยแม่งเจ๋งมากเลยมันจะมีน็อตตัวหนึ่งที่เป็นตัวหนอนจิ้มอยู่นั่นน่ะคือผมคลายออกมาให้คุณเห็นว่าเนี่ยมันสามารถปรับตั้งไกระยะไกได้แต่ถ้าเราตั้งไกปืนเมื่อไหร่นะเราสามารถตั้งได้ถึงขนาดนี้เลยการเอ่อ reset หรือว่ากำแพงของเขาเนี่ยมันสั้นลงแต่ข้อเสียของเขาก็คือว่าถ้าคุณตั้งไกแล้วเนี่ยเวลา safe ปืนเนี่ยมันจะ safe ไม่ได้เพราะมันจะติดหงอนลั่นไกผมใช้คำว่าหงอนลั่นไกแล้วมันจะเป็นโหนกโหนกมันเข้มทิ่มลงมาตัวล็อกจะไม่สามารถสอดเข้าไปได้ก็เลยต้องบอกไว้ก่อนถ้าเกิดว่าจะไปตั้งไกวัสดุสะพานไกผมตอบเลยว่า the best มากโดยที่ค่ายอื่นแต่ละค่ายอันนี้ผมพูดเลยทุกๆค่ายเขาจะให้มาเป็น steel แต่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้สะพานไกเขาให้เป็น stainless steel แม่เหล็กดูดไม่ติดอารมณ์มันคล้ายๆเหมือนเหมือนของปืนจริงอ่ะของปืนจริงคือแบบขัดมันมาให้เลยมันมันจะแบบคุณนึกถึงว่าเวลาลากไกอ่ะมันจะไม่มีความฝืดอ่ะซึ่งอีเนี่ยสะพานไกเขามันขัดมันมาพอมันขัดมันมาปุ๊บอ่ะเวลาลากอ่ะมันนุ่มไปเลยมันมันลื่นอ่ะมันเหมือนมันเหมือนเหล็กเหล็กลื่นกับเหล็กลื่นเจอกันอ่ะรุดรุด มันมันไม่ใช่เหล็กที่แบบขูดเหล็กอึกอึกไม่ใช่แบบนั้นเฮ้ยซึ่งอันนี้เขาก็ให้มาผมโอเคเลยนะตอบโจทย์เลยเรามาดูในเรื่องของ magazine กันคุณจะเห็นวาล์วเติมที่ผมเอามาเป็นไส้ๆนะเห็นเนาะอันนั้นน่ะผมไม่แน่ใจนะว่าสามารถใช้กับ compatible กับมารุอิได้หรือเปล่าอ่ะอันนี้นี่ผมไม่แน่ใจแต่เนื่องด้วยจากตัววาล์วมันเป็นตัวเล็กแล้วก็เกลียวเล็กก็สันนิษฐานไว้ก่อนว่าน่าน่าจะใช้ได้กันได้อ่าวาล์วเติมนะวาล์วเติมเขาให้ O-ring มาสองเส้นเป็น O-ring ใสถามว่ามันรั่วหรือมีปัญหาคุณก็แค่ไขมันอัดลงไปลึกลงไปอีกเออเขาทำมาคือมันดีอ่ะเอ้ยรั่วคุณก็แค่ไขอัดอัดอัดหรือถ้าเกิดว่ามันขาดยางมันไม่ดีคุณสามารถหายางที่เป็นยางกลมอย่างเงี้ยเอามาใส่ทดแทนกันได้ซึ่งจะหาได้ง่ายกว่า ดับเบิลยู อี มารุอิ อาร์มี่อะไรก็แล้วแต่เพราะอีของพวกนั้นน่ะยางที่เป็นเฉพาะเป็นยางสี่เหลี่ยมๆจริงๆคือเขาก็เอา O-ring เนี่ยใส่นั่นแหละแต่แค่ว่าพอใส่ปุ๊บจากกลมๆมันจะงอตัวเป็นเหลี่ยมๆเองถูกไหมแต่อีเจ้าตัวเนี้ยมันเป็นมันเป็นวงกลมอยู่แล้วมันมันก็หามาใส่แล้วมันก็สามารถแก้ไขได้ง่ายไว้ง่ายๆนั่นแหละแก้ไขได้ง่ายส่วนจุดอื่นๆของ magazine เนี่ยเนาะก็พูดเลยว่ามันเหมือนมารุอิเลยวาล์วก็ทรงมารุอิยางปากแม็กก็ทรงมารุอิแต่ยางปากแม็กจะดีกว่ามารุอินิดนึงเขาจะมีความสูง มากกว่ามารุอินิดนึงใช้คำว่านิดนึงมันก็เลยทำให้ว่าเวลายิงเนี่ยมันก็มีความแน่นแต่ผมก็ลองยิงนะก็มันก็ไม่ได้แม่นนะซึ่งมันเป็นความแปลกอย่างหนึ่งแต่กลับกันคือเอาแม็กมารุอิมาใส่แม็กเสือกแน่นกว่าเดิมอันนี้ก็ยังเป็นข้อพิสูจน์กันอยู่ว่าเฮ้ยมันแตกต่างกันนะแต่มันก็แน่นแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีว่าสามารถใช้แม็กมารุอิได้อ่ะไหนๆก็พูดเรื่องแม็กและสามารถใช้กับใครได้บ้างใช้กับมารุอิได้เบลได้ Army ได้ อะไรก็ได้ที่มันเป็นทรงโค้งอ่ะทรงโค้งแล้วก็ทรงสูงใช้ได้หมด ไม่มั่นใจของยี่ห้อหนึ่งคือของ ดับเบิลยู อี จะใช้ด้วยกันได้หรือไม่ แต่ถ้าเอาเอาจากความเห็นก่อนนะ คิดว่าได้แต่ไม่ไม่แนะนำเพราะว่ายางเขามันเป็นยางแบนแบบเรียบ เมื่อเวลาเสียบไปปุ๊บแบนเจอโค้งมันจะยิ่งแน่น ถ้าไปทำแบบให้มันแน่นขึ้น โอกาสที่ปืนคุณจะช้ำมันจะมีสูง ข้อเสียเลยปืนของเขาเนี่ยเดิมๆอ่ะจุดแรกที่ผมตกใจอย่างมากอารมณ์เดียวกันเลย ปืนจีน แค่เอาไขควงเนี่ยจิ้มยังไม่ทันได้ไขเลยนะ เอานิ้วดันน็อตหลุดแล้ว ซึ่งเขาไขมาแบบไขไขไขมาแล้วก็ส่งขายพวกหมุดอะไรเงี้ยต่างๆเงี้ยเวลาเราจะตรงจะตอกออกอะไรเงี้ยมันตกใจมากเลยแค่แบบเออดันพืบแม่งก็หลุดแล้วอะซื้อมาอาจจะต้องมา fitting ใหม่นิดนึงไขให้มันแน่นนิดนึง แต่ในทางกลับกันมันมีจุดบางจุดที่มันแน่นมากๆแน่นมากๆเลยเรือน hop อย่างเงี้ยโอ้โหไม่รู้ว่าเขาโดนโดนใครบ่นหรือเปล่าก็ไม่รู้แม่งเอาซะแน่นจิ๊บหอย ส่วนอีกจุดหนึ่งจุดนี้เนี่ยผมมองว่าเรือน hop ของเขาเนี่ยเมื่อแกะมาแล้วเนี่ยคุณจะเห็น O-ring เส้นนั้นน่ะในปืนเขาไม่ให้มานะ O-ring เขาไม่ให้มาเอา O-ring ตัวนี้ยัดให้ไปในปืนตัวนี้ ซึ่งเป็นข้อเสียเลยทำไมถึงไม่มี O-ring พอมันไม่มี O-ring เวลาคุณปรับ hop อะแล้วคุณยิงไปอะปาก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 แน่นอนว่าโอกาสคลายตัวมีสูงมาก แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ตอนที่ผมเอาไปลงสนามผมยิงไปสักพักหนึ่งทำไมลูกมันย้อยลงย้อยลงย้อยลง เพราะเนื่องจากว่า hop hop มันคลายตัวเนาะผมยอมรับอย่างหนึ่งว่าถึงแม้ว่า hop up เขาจะไม่กดนะ แต่ยาง hop เขาจับลูกจับลูกได้ดี เพราะว่ายาง hop เขาเป็นแบบเขี้ยวไอเหยินใช่ไหมมันมีอีร้อยเหยินน่ะมันจับลูกให้อยู่ เวลาเราเข้าไปบวกระยะใกล้ที่ว่ามันไม่เกินสักห้าเมตรน่ะลูกพุ่งตรงโอเค อันนี้ยอมรับว่ามันจบมันโอเคเลยลูกพุ่งตรง ผมก็เลยเอายางตัวนี้ใส่ให้ เพื่อให้ที่ว่าเราปรับ hop แล้วเนี่ยมันสามารถกดแล้วมันล็อกได้ คือให้เขี้ยวอ่ะมันสามารถกด hop ตรงนั้นได้ โดยที่ไม่คลายแม้กระทั่งว่ายิงไปแล้วมันก็ยังอยู่จุดนั้น อีเจ้าโครงลั่นไกอ่ะตรงเนี้ยคุณจะเห็นว่าซึ่งอีเจ้าโครงเนี้ยมันไม่ได้เป็น steel มาเนาะมันเป็นอลลอยข้อเสียของมันคือเมื่อ steel เสียทุกอย่างที่เป็น steel เวลามันลั่นไกแล้ว เวลามันโดนตีปักปักปักเจ้าตัวเนี้ยที่เป็นเหล็กกับ steel เวลามันเจอกันอลลอยมันจะไปก่อน ผมเรียกว่าตรงนั้นมันคือเงกแล้วกันเงกมันจะแตกก่อน มันเป็นจุดบอดของปืนกระบอกนี้ ใช้ไปสักพักคุณจะรู้ คุณจะเห็นภาพแล้วคุณคือไม่ต้องอธิบายเยอะยิงยิงยิงไปแล้วมันเริ่มเริ่มร้าวนั่นแหละ คือคุณต้องหาซื้อเปลี่ยนแหละนี่คือจุดจุดบอดจุดหนึ่งถ้าคุณอยากจบอ่ะคุณก็ซื้อของแต่งมาใส่ คุณไปซื้อ guarder มา ข้อเสียอีกหนึ่งข้อ ข้อเสียก็คือปุ่มปลดแม็กมันจะมีติ่งอยู่ติ่งหนึ่งที่มันจะรองรับกับตัวนี้ ซึ่งตรงนั้นน่ะผมไม่แน่ใจว่ามันจะสึกโดยธรรมชาติของมัน แล้วมันจะไม่ล็อกหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเราใช้ไปนานๆเนี่ยเราใส่เข้าใส่ออกใส่เข้าใส่ออก ซึ่งตรงนี้มันจะมีประเด็นแน่ ยิงยิงอยู่แม็กร่วงเอง เพราะเนื่องจากว่ามันเกิดการกระแทกกระแทกเข้าแล้วจังหวะมันมันคลอนหลุดออกมาก็เป็นไปได้ ถามว่าตรงนี้สามารถเอาของ Gen สามมาใส่ได้ แต่คุณต้องตะไบให้ได้มิติเหมือนกับของเดิม ของ Gen สามก็จะเหลี่ยมๆอีเจ้าตัวเนี้ยเรียกว่าเป็น เป็นของอวกาศแล้วกัน ซึ่งคุณก็ต้องตะไบให้มันได้มีความโค้งมนอย่างนี้ อารมณ์คือคุณก็ไปซื้อของแต่งที่เป็น steel มานั่นแหละ หรือคุณจะไปเอาของมารุอิที่มันที่มันมีเพจเพจชิมของเขาอ่ะเออเอาของมารุอิมาใส่ก็ได้ แต่คุณก็ต้องตะไบลบคมลบเหลี่ยมให้มันได้ทรงอย่างนี้ถัดมาข้อเสียอีกข้อหนึ่งไอ้เจ้าศูนย์หลังเนี่ยทำไมถึงเป็นข้อเสีย ข้อเสียของเขาก็คือน็อตที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็นน็อต เอ็ม สองจุดห้า หรือ เอ็ม สอง นี่แหละ ซึ่งมันเล็กมากๆ มันมันก็ไม่ได้ว่าเล็กมากขนาดนั้น คือเอาเป็นว่ามันเล็กละกัน เมื่อคุณไขไปแล้วแล้วคุณเล่น เวลายิงอ่ะป้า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 ปังน็อตหักหักในเลยแหละน็อตหักในศูนย์กระเด็นออกมา ซึ่งจุดเนี้ยก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ที่ต้องต้องคิดว่าเอ้ยถ้าคุณจะเล่นน่ะคุณต้องคุณต้องเลือกแก๊สและว่าจะเอาแก๊สแบบไหนแก๊สเบาแก๊สแรงแก๊สหนักอีกส่วนหนึ่งที่เป็นข้อเสียแต่ผมมองว่าอาจจะเป็นข้อดีสำหรับคนบางคนบ่อแม็กไม่สามารถถอดได้อยากใช้อยากใช้บ่อแม็กอื่นน่ะแต่แต่ทำไงได้อีตัวนี้มันเป็นเฟรมเดียวกับบ่อแม็กเลย คุณต้องทำใจนิดนึงอาจจะเป็นข้อเสียสำหรับใครบางคนหรืออาจจะเป็นข้อดีก็ได้ทีนี้เราก็ไปดู คลิป วี ดี อาร์ ในการเล่นที่สนามสปีดมิลกันครับผม ไป